สร้างมาจากพ่อ
มันไม่ใช่
เนี่ย
สอบวันที่อะไรนะ
วันที่ 18แล้วก็วันที่ 7 กับ 8
ฮะ
วันที่ 7 กับ 8
ไม่ถ่ายหนูเลย
เห็นแล้วนะ
แต่ว่าเข้าค่ายวันที่ 11 มีนาเหมือนกันใช่
เหรอเข้าค่าย
ครูบอกว่าให้เตรียมของมาให้พร้อม
เหรอ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าใส่ชุดอะไร
แล้วสอบวันที่เท่าไหร่
วันที่ 8 8 กับ 7
8 กับ 7
8 กับ 2 8 กับ 7
แล้วโฟกัสอะ
วันที่ 8 กับ 7
เราได้เข้าค่ายลูกเสือเขาไหม
เข้า
เข้าที่ไหน เข้าที่โรงเรียนหรือที่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
เอา
เพราะครูบอกว่าให้เตรียมของไว้ให้เรียบร้อย
อ๋อเหรอ
ใช่
เข้าที่งานวัด
ว้ายไปเข้าที่วัดยังไงครูบอกให้เตรียมของมาให้พร้อม
เข้าไปเข้าที่เข้าไปแล้วจะไปเข้าที่ไหนล่ะ
เข้าที่เมื่อก่อนที่วัดที่ป่าไปเข้าค่ายลูกเสือไม่รู้ไปที่ไหน ที่ป่าแต่ว่าวันอาทิตย์
เอ้ย
ช้า
กับวันอาทิตย์เลยเหรอ
ไม่เราเรื่องไปตั้งแต่วันจันทร์
ใช่อะของมัธยมเหรอ
ไม่วันที่ 11มัธยมไปวันศุกร์กับวันอาทิตย์